นี่คือหุ่นยนต์มนุษย์ที่ตีลังกาได้จริงๆครับ หรือนี่คือหุ่นยนต์ที่ขับมอเตอร์ไซค์ได้เองครับ หลังจากนี้ไม่เกิน สอง ปีครับ เราอาจจะมีหุ่นยนต์มาเป็นแม่บ้าน และทุกบ้านจะมีหุ่นยนต์เป็นผู้ช่วยครับ เพื่อนครับ ทั้งหมดเนี่ยคือความก้าวหน้าที่พัฒนาอย่างรวดเร็วครับ และจากงานล่าสุดนะครับ คุณเจสัน ซี อี โอ ของ NVIDIA เขาบอกว่าตอนนี้เรากำลังก้าวสู่ยุคของ Physical AI หมายถึง AI ที่จับต้องได้ไม่ใช่แค่ซอฟต์แวร์ครับ และหุ่นยนต์จะเป็นสิ่งที่เข้ามาช่วยได้เยอะมากครับ เขาบอกว่าหลังจากนี้นะครับ มนุษย์จะมีการขาดแคลนด้านแรงงานเนี่ยหลักล้านครับ ฉะนั้นสิ่งที่จะเข้ามาทดแทนได้คือหุ่นยนต์ครับ และการที่ทำให้หุ่นยนต์เก่งมากๆ เช่น หุ่นยนต์ตัวนี้ที่เอาไว้ดูดฝุ่นที่บ้าน เกิดขึ้นโดยการที่เอา AI เข้ามาช่วยสอน ให้เขามีพฤติกรรมเหมือนมนุษย์มากขึ้นครับ เรียนรู้ได้เร็วขึ้นครับ และยุคหลังจากนี้ผมบอกเลยนะครับว่าอย่างที่ผมพูดไปหลังจากนี้อีกไม่นานครับ เราอาจจะมีโชว์รูมขายหุ่นยนต์เหมือนมีโชว์รูมขายรถยนต์ได้เลยครับ อยากได้หุ่นยนต์ทำกับข้าวบริษัทนี้ครับ อยากได้หุ่นยนต์เป็นพี่เลี้ยงอีกบริษัทหนึ่งครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นไหมครับ แค่ปีเดียวเองเราเห็นหุ่นยนต์จากหุ่นยนต์หมาของผม น้องดุกดิกน้องโอเลี้ยง ตอนนี้เรามาถึงยุคที่ว่าหุ่นยนต์มนุษย์ตีลังกาได้ เรามาถึงยุคที่ว่าหุ่นยนต์ขับขี่มอเตอร์ไซค์ได้ เพื่อนๆคิดว่าโลกหลังจากนี้อีก สอง ปีหรือ ห้า ปีข้างหน้า หุ่นยนต์จะทำอะไรได้ว้าวกว่านี้ไหมครับ ผมอยากรู้ไอเดียครับ หรือใครคิดเห็นแย้งว่าอย่างน้อยอีก สิบ ปี ห้า ปีเร็วไปก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ และผมบอกเลยครับว่า ปีนี้ปลายปีเตรียมตัวนะครับ ผมจะมีน้องหุ่นยนต์สมาชิกใหม่ มาอยู่ในช่องเราแน่นอน และจะเตรียมให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนช่วยกันตั้งชื่อให้น้องก็ด้วยนะครับ นี่เป็นเซอร์ไพรส์ที่เอามาแอบบอกก่อน และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ